สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคน สวัสดีเช้าวันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะคะ อ่า จะมีเรื่องมาเรื่องดีๆ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เห็นแล้วปลื้มใจดีใจ ดีใจแทนคนไทยหลายๆคน เรื่องดีๆเราก็ต้องมาบอกต่อนะพี่น้องเนาะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะเมื่อวานครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ได้บริจาคเงินจำนวนหนึ่ง หนึ่งแสนบาท เพื่อทำถุงยังชีพ แจกจ่ายไปกับพี่น้องที่ประสบภัยทั้งหมด หนึ่งพัน ชุดเนาะ อ่า ตามที่ไปดูในเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ พี่น้องก็ลองเข้าไปกดเบิ่งเด้อ รายละเอียดเป็นจั่งใดมาจั่งใด อันนี้สิเว้าให้ฟังแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่ามันไอ้รายละเอียดเป็นจั่งใดแหน่ เพิ่นไปบริจาคทางใดแหน่ หม้องใดแหน่ พี่น้องก็สามารถเข้าไปชม ชมได้ไปเบิ่งได้ในเพจเต็มเพิ่น พ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพิ่นได้โพสต์ไว้ว่า ข้าวของที่เตรียมจะมอบให้พี่น้องผู้ประสบภัยเหตุการณ์ตามชายแดน ชุดนี้อุ๋งอิ๋งพร้อมครอบครัวบริจาคก่อนในงบส่วนตัว เพื่อจัดซื้อจำนวนเงินหนึ่งแสนบาท เพื่อที่จะซื้อของที่ใช้ในยามจำเป็น ช่วงสถานการณ์ยังไม่ปกติ ส่วนในนามภาพยนตร์คายอ้อและพี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วมบริจาคมาต้องรอแจ้งวันที่เพื่อความแน่นอน นี่คือข้อความที่พ่อเอกแม่พ่อแม่น้องอิ๋งนะในเพจเพิ่นได้แจ้งเอาไว้เนาะพี่น้อง อ่า แล้วก็ในในวันที่ ยี่สิบเก้า เป็นเงินส่วนตัวของน้องที่ทำเอง แล้วก็ขอชื่นชมครอบครัวน้องมากๆ และก็ชาวบ้านหนองคูที่มาช่วยกันแพ็คของจนดึกจนดื่นจนเกือบสว่างพู้นล่ะพ่อเอกเพิ่นว่า อดไม่ได้ก็ต้องเอามามาแจกมามาเว้าสู่พี่พี่น้องฟังเนาะ คนดีต้องบอกต่อ ทำตัวดีก็ต้องสรรเสริญเนาะพี่น้อง ได้มาเท่าใดเพิ่นก็แบ่งปัน ได้มาเท่าใดเพิ่นก็แบ่งปัน บ่ลืมที่สิช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามชายแดนในจังหวัดศรีสะเกษ มีหลายจุดที่เพิ่นไปมอบให้เมื่อวานนี้พันชุด แบ่งออกเป็นชุดสี่ร้อยก็มีบางบางจุดเพิ่นก็มารับเองอยู่บ้าน ไอ้รายละเอียดจั่งใดก็พี่น้องก็เข้าไปเบิ่งในไอ้เพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งแฟนเพจเนาะ บางจุดเพิ่นก็มารับเองที่บ้าน แล้วก็บางจุดเพิ่นก็ไปรับไปมอบให้เอง กับมือจั่งซี้ เบิ่งดูกลับมาจากกรุงเทพก็บ่ได้พักผ่อนอีหล่าก็จั่งแม่นเก่งคัก มาจัดของมาแพ็คของมาช่วยพี่น้องจั่งซี้ล่ะพี่น้องคนดี คิดดีทำดีก็ได้ดี มีแต่เจริญไปหน้า อันนี้เราก็ต้องมาสรรเสริญเนาะ คนคิดดีทำดีเราก็ต้องบอกต่อ เราต้องสรรเสริญ แม่นบ่ล่ะ คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า เพิ่นว่า คนจะสวยสวยใช่ที่วาจาใช่ตาหวานเนี่ย ทำดีได้ดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คือพ่อโจเพิ่นว่า สิ่งดีๆก็จะตามมาคิดดีทำดี ก็ขอให้ครอบครัวน้องมีแต่ความเจริญต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ใช้ ไอ้ เพิ่นได้มาเท่าใดเพิ่นก็แบ่งปัน แต่แม่นเพิ่นดีคัก ครอบครัวอีหล่า อีหล่าก็เป็นคนที่ชอบเฮ็ดจั่งซี้อยู่แล้วจั่งซี้แหมพี่น้องก็เลยเอามาเว้า เอ่อ ให้พี่ให้น้องได้ฟัง เป็นคนที่มีจิตสาธารณะสูงมากน้องอุ๋งอิ๋ง ยอม ยอมรับเลยเด็กประมาณเนี้ย น้อยล่ะสิไปคิดถึงบุคคล อ่า ส่วนหลายจั่งซี้แหม มัน มันบ่ค่อยเห็นแล้วแหม เจ้าของก็สำเร็จมาแล้วก็จั่งใดล่ะแบ่งปัน เป็นคนที่แบบมีจิตสาธารณะอะ เว้าจั่งง่าย เป็นคนที่มีจิตสาธารณะ ได้เท่าใดก็ขอให้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ครอบครัวพ่อแม่อุ๋งอิ๋งก็ได้ เอฟ ทั้ง เอฟ ซี หลายหลายคนล่ะที่คอย support อีหล่าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกทุกคนเนาะ แล้วก็จุดแรกเด้อที่เพิ่นไอ้เอาไปให้เนาะ จุดแรกคือศูนย์พักพิงอพยพวัดเสมอใจอำเภอพยุ อำเภอพะหุ อ่านผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษเนาะ แล้วบางส่วนเพิ่นก็มารับเองแล้วอยู่บ้าน ก็มีไอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นมารับเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝาก ฝากหนังคายอ้อนำ บ่ลืมเลยคือหนังคายอ้อต้องเข้าไป support เนาะ ขอให้เพิ่นได้สมปรารถนาให้ได้ร้อยล้าน เพื่อสิได้สร้างภาคสองให้เบิ่ง เราเบิ่งอีก ภาคแรกมันยังบ่จุใจแหมพี่น้อง มันยังบ่อิ่มใจ จั่งใดก็ขอให้ครอบครัวอีหล่าเด้อ มีแต่ความสุขตลอดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง ดูแลสุขภาพนำ พ่อเอกแม่หน่อย แล้วก็อีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็น่าสรรเสริญที่สุดก็คือชาวบ้านหนองคูพี่น้อง มาช่วยกันแพ็กของ ดึกดึกดื่นดื่น ข้อยละดีใจ ดีใจคนไทยเรามีจิตอาสาเนี่ย ยาม ยามลำบากก็ช่วยกันแหม ข้อยละเห็นแล้ว โอ้ย จั่งแม่นดีใจได้เกิดมาเป็นคนไทย ปลื้มใจ ปลื้มใจหลาย ดีใจที่ไอ้คนที่เราเชียร์ เรา เรามักเป็นคนแบบว่า เป็นคนดีนะ เราก็ต้องสรรเสริญเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากหนังคายอ้อนำพี่น้อง บ่ลืม เว้าจำจำดูดูนี่ล่ะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหยังกันเด้อ ฝากกดติดตามกด อ่า คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยช่องใหม่นำแหน่ เพื่อสิมีข่าวสารดีดีก็สิมาแจ้งสู่พี่สู่น้องฟัง สิ่งใดเฮ็ดดีเราก็คนทำดีเราก็ต้องมาบอกมาเล่าเนาะพี่น้อง ทุกคนก็รู้แล้วล่ะว่าอีหล่าน่ะเป็นคนจั่งใด ครอบครัวอีหล่าเป็นจั่งใด แต่เราเห็นแล้วเราก็อดบ่ได้ แล้วก็มีหลายคน ไอ้ทางอีสานที่ก็ไปช่วย ก็เห็นมีหลายหลายคนเดะที่เขาไปช่วย บ่ว่าจะเป็น อ่า ผู้ใดล่ะ มีพี่ มีก้อง ห้วยไร่เนาะที่เพิ่นก็ออกมา มีใหม่พัชรี ไหมไทย พวกซองดูฮี แล้วก็จอนนี่มือปราบ แล้วก็อีกอินฟูหลายหลายคน ไอ้หมอลำหลายหลายคน แม่ดอกแม่ทัพดอกเหมยอิหยังซี้เพิ่นก็ ก็เห็นมีโพสต์ว่าไปช่วยหลายหลายคน หลายคนที่เราเห็นก็เออก็ขออนุโมทนาบุญนำกับทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะ มีหลายคน คนที่ไปช่วย อะ เราอาจจะเว้าบ่ทั่วบ่ถึงก็บ่เป็นหยังดอก คือเรารู้อยู่แล้วล่ะ ก็ขอขอบคุณแทนคนไทย ขอบคุณแทนพี่น้องชาวที่อยู่ไอ้ชายแดนทุกทุกคน ที่เรามีคนไทยที่มีจิตใจดีช่วยเหลือกันในยามลำบากเนาะ ผู้ใดที่เฮ็ดดีทำดีก็ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งดีดีเข้ามาในชีวิตเด้อ คิดหยังทำหยังก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีงานก็ให้งานราบรื่น มีงานก็ให้เฮ็ดอิหยังก็ช่างก็ขอให้ราบรื่น มีแต่คนรักคนหอม มีแต่คนศรัทธา อยู่รอดปลอดภัยแล้วขอส่งกำลังใจนะ ท้ายนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่ทหารทุกคน ที่เป็นรักษาชายแดนของเรา ขอให้เจริญในหน้าที่การงานแล้วก็ปลอดภัยทุกคนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ